อ่าวันนี้นะครับ เรามาดูความคืบหน้านะครับ ติดตั้งถุงลม Toyota All New Commuter สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้แป้นถุงหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่โช้ค H-Drive ปรับ สามสิบ ระดับ อ่านี่เรียบร้อย ถุงลมหลังใส่แล้วนะครับ สายลมเดินแล้ว เดินเป็นสายไฮดรอลิก สามทับแปดนะครับ สายอย่างดีสองชั้นนะครับ เดินเรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปั๊มลมนะครับ สองตัวนะครับ ใช้เป็นของ วี แอร์ นะครับ สองตัว เรียบร้อยนะครับ เรียบแล้วก็ถังลมเป็นถังอลูมิเนียมนะครับ หนึ่งถังนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ใส่วาล์ว safety ไปด้วยหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ หน้าก็ใส่เรียบร้อยนะครับ โช้ค H-Drive สตัดปรับเกลียวนะครับ สวมใส่กับถุงลมนะครับผมอันนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ สตัดอันนี้เราปรับล่นล่นลงมาประมาณสองนิ้วนะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่ารถมันจะลงไปได้แค่ไหนนะครับ แต่น่าจะลงได้เยอะครับ มันเป็นสตัดแบบสไลด์กระบอกลงมาได้เลยนะครับ สายลมใส่กันเรียบร้อยครับ สายลมใส่แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้โช้คชุดเนี้ยมันมีข้อดีคือว่ามันให้มันเปลี่ยนกันโคลงมาด้วยเพื่อปรับองศานะครับเพราะ